FD ครับ คันนี้สวย ปี 2011 นี่ มาดูก่อน ผมมียางอยู่แล้วครับ ปี 2024 ปลายปี เดี๋ยวให้ดูก่อน ยางที่ผมซื้อต่อลูกค้าไว้เป็นยางใหม่ เพราะว่าเขาเปลี่ยนล้อแม็กซิ่ง นี่ ยางใหม่ๆเลยครับ ดอกหนาทุกเส้น อ่ะ ตรงสเปคครับ 20555 R16 สั่งรัดเลย เหตุผลยางเดิมที่ต้องเปลี่ยนออกนะครับ ก็ของเดิมก็ไซส์เดิมครับ 20555 R16 แต่ว่าเป็นปี 20 นี่ครับ รถยางดอกยังเยอะอยู่เลยครับ แต่ว่ารถไม่ค่อยได้ใช้ครับ มันก็เลยด้าน มันก็เลยแข็ง ที่ผมซื้อต่อลูกค้าไว้ เพราะว่าลูกค้าใส่ล้อแม็กซิ่งแล้วก็รับเทิร์นลูกค้าไว้ คันนี้ได้ยางใหม่ไปเลย แต่เป็นยางเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง ยางเปอร์เซ็นต์นี่คือยางใหม่ๆเลยนะครับ ดอกใหม่ๆหนาๆเลยเพราะลูกค้าเปลี่ยนเป็นล้อแม็กซิ่งไป ใหม่น้อยจริงครับเพิ่งถอดออกมานะครับ เนี่ย ข้างในยังใสอยู่เลยนะครับ แล้วก็พวก mark พวกอะไรเงี้ยครับ mark QC โรงงาน โอเค เหมือนเดิม เดิมสนิทเลยคันนี้ เนี่ยยังใสกิ๊กเลยน็อตใสกิ๊กเลย แล้วก็พวกเนี่ยครับ mark QC โรงงานเห็นไหมครับ ผมจะพามาดูเสน่ห์ของรถคันนี้ คันนี้ก็จะเป็นสีเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดครับ สีเดิมๆนะครับ ไม่เคยทำรถบางๆ รถเงามากนะครับ รถไมล์น้อยภายในสวยครับ ถ้าเป็นหนังเดิมเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือข้อเสียของ Honda เลยนะ ไม่ว่าจะไมล์น้อยไมล์เยอะ เนี่ยครับ มันจะเป็นคราบเหงื่อนะครับ เดี๋ยวผมขัดให้นะครับ สีมันจะออกมาอย่างนี้ อันนี้โดนข้อศอกเห็นไหมครับ สีหนัง Honda ก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนกันเลย Accord ก็เป็นภายในสวย เจ้าของไม่ได้ใช้งานเลยดูนะครับ แมลงวันตาย ฝุ่นนะครับ นี่แน่นๆเห็นไหมครับเราไม่ได้ใช้นานดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นคราบฝุ่นนะครับคราบฝุ่นที่แข็งแล้ว เนี่ยครับ เหมือนฝืดๆอ่ะคมๆอ่ะนะครับ เนื้อพลาสติกมันจะคมๆเห็นไหมครับ เนื้อพลาสติกคมมาก เพราะว่าดูแล้วรถไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับรถคันนี้ไมล์40,000กับ50,000นะครับ book service อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวผมให้ดู book service อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ประตูปิดนุ่มทุกบานครับ ประตูน็อตไม่เคยขยับ ภาษี 69 ผมต่อให้เรียบร้อยนะครับ ต่อเมื่อวันที่ 1 สิงหา นี่ผมโดนไป 4,000 กว่าบาท แต่ว่าในบิลเนี่ยมัน 3,600 เพราะว่ามีพรบตลออีก นี่ภาษีขาดตั้งแต่ปี 66 รถไม่ได้ใช้งานเลย จะมีคราบไคลคราบลาอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวผมจัดการให้ มันต้องทำความสะอาดอยู่แล้ว เพราะว่ารถขาดการใช้งานมันก็จะประมาณนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ จะมีคราบลาประมาณนี้ นี้คราบปัญญานะครับ ผมไปขัดสีมาให้พลาสติกคมๆเลย นี่ลอยขึ้นลงนะครับ ฝนตกวันนี้ ห้องเครื่องเดี๋ยวผมให้ดูตอนรีวิว นี่ครับ จอไมล์ใสสะอาดสวย ไมล์48,000หัวเกียร์แบบนี่เห็นไหมครับ มีลาติด คราบลาติดประมาณนี้ ให้ดูนะครับนี่ครับ นี่ เห็นไหมครับ แต่พวงมาลัยสวยนะครับไม่มีลอกเลย นะครับตามสไตล์รถไมล์น้อยก็ต้องดูหลายองค์ประกอบนะครับ เนี่ยกุญแจดังปึ๊กปึ๊ก นี่ กุญแจแน่นเปี้ยดังปึ๊กปึ๊ก เบลสะอาด เห็นไหมครับ รอยมือจับเนี่ยแทบจะไม่มีเลย เห็นไหมครับแล้วเป็นอย่างเงี้ยทั้งสี่ข้างด้วยเบลฝั่งนู้นก็สะอาด เบลสะอาดมาก ดูถุงตรงนี้ก่อน เห็นไหมครับ ถุงยังอยู่ ถุงนี้ยังอยู่ รีบบินมาเพื่อที่จะมาขายรถให้ผมจะประมาณนี้ อันนี้ไม่มีถุงนะ ผมสวย ผมสวยเห็นไหมครับมีเลขอยู่ โอเคเกียร์เห็นไหมสวยมากเลย ข้อด้อยของ Civic นะมันจะออกดำๆตรงนี้ก็สวยรถใช้งานหนักตรงนี้ก็ลอกละ อ่ะโอเคตรงนี้ของเดิมทั้งหมดนะครับเนี่ย คราบดำๆเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับเพราะว่า เนื้อสีหนังเดิมดูจากลายยังอยู่นะแต่ว่าตรงนี้จะเป็นเนื้อลา โอเคเดี๋ยวทำความสะอาดให้อีกทีนึงครับ
หลังจากที่ผมนำรถเข้าไปตรวจสภาพที่ตลอนะครับเพื่อต่อภาษีให้เป็นปัจจุบันนะครับผมก็เอารถเข้าไปเช็คน้ำยาแอร์นะครับเช็คระบบแอร์นะครับเติมน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับให้ save เรื่องคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับให้ยืดอายุการใช้งานได้นานขึ้นนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ารถคันนี้จอดนานครับหลังจากนั้นนะครับเปลี่ยนยางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาเตรียมความพร้อมทำความสะอาดเพื่อเป็นการส่งมอบความสุขให้กับลูกค้านะครับได้รถสวยๆไปใช้งานนะครับพร้อมใช้งานแน่นอนไม่ต้องทำอะไรเลย
วันนี้ผมมี Civic FD ครับ คันนี้จดทะเบียนปี 2011 ครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.8 i-VTEC เกียร์ออโต้ 5 สปีด รหัสเครื่องยนต์บล็อก R ครับโฉมนางฟ้าครับ รุ่นสุดท้ายของตัว Civic FD แล้วนะครับ ซึ่งเป็นไฟท้ายแปดเหลี่ยมครับ ก็จะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่น Air Auto ด้วยนะครับ ท็อปสุดของรุ่น 1.8 นั่นแหละครับ โฉมนี้โฉมนางฟ้าเนี่ยจดทะเบียนปีตั้งแต่ปี 2006 ถึงปี 2012 นะครับ ปี 2012 ปลายปีก็จะเป็นโฉม FB แล้วนะครับ มันจะค่อมปีกันอยู่ครับ คันนี้รถสภาพ1ใน100ครับ ไมล์น้อยมากๆนะครับ คันนี้ไมล์49,000นะครับ 48,000 กว่านะครับ แต่ว่ามีบวกลบเนี่ย ผมก็เลยแจ้งลูกค้าไว้ล่วงหน้านะครับ ก็จะประมาณนั้น เพราะว่าผมขับด้วย เป็นรถขับดีอะนะครับ ผมชอบรุ่นนี้มากนะครับ ผมก็เลยเอามาขายนะครับ จะประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวรถคันนี้ครับว่าจะสมที่ผมคุยไว้หรือเปล่านะครับ คันนี้ภายในสวยมากๆนะครับ ห้องเครื่องสวยมันมีเสน่ห์มาก แต่ละจุดเนี่ยของเดิมจากโรงงานนะครับ โดยเฉพาะสีเนี่ยไม่เคยทำสีเลยแม้แต่ชิ้นเดียวครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวรถคันนี้กันเลยครับไป FD รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆในท้องตลาด แล้วก็เป็นรถที่ใช้ดีมาก โดยรวมส่วนใหญ่นะครับ ตอนนี้สภาพดีๆ มีน้อยมาก โดยเฉพาะคันนี้ครับ คันนี้ไมล์เพียง 48,000 กว่ากิโลนะครับเป็นสีเดิมแท้จากโรงงานผมก็เอาไปขัดสีนะครับขัดริ้วรอยเพราะว่าสีดำมันมีริ้วรอยในการใช้งานเป็นเรื่องปกติของการใช้งานอยู่แล้วรถคันนี้ใสๆแห้งๆบางๆเดิมๆภายในสวยครับรถสวยๆมีน้อยในท้องตลาดตอนนี้นะครับเพราะว่าเป็นรถที่ใช้ดีมากไม่ถึงแสนเนี่ยแทบจะไม่เห็นในท้องตลาดแล้วนะครับคันนี้เป็นรถที่ใช้งานดีมากๆนะครับเจ้าของขายให้เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้เลยจอดซะส่วนใหญ่อ่ะเดี๋ยวผมรายงานให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรถคันนี้นะครับคันนี้ก็จะเป็นตัว 1.8 i-VTEC นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูห้องเครื่องของคันนี้ก่อนนะครับไปดูห้องเครื่องกันเลยครับเรามาดูห้องเครื่องของรถคันนี้กันก่อนครับคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1.8 i-VTEC นะครับเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีรหัสบล็อก R นะครับมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ 5 สปีดครับรถคันนี้มีเสน่ห์มากนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเสน่ห์ของตัวเครื่องนะครับเครื่องไม่ต้องไปดูมันเลยนะครับเอาจริงๆนะครับแต่ว่าผมจะถ่ายให้ดูผมพูดให้ความมั่นใจกับลูกค้าได้ว่ารถคันนี้มันสวยจริงๆนะครับไม่หลอกตาไม่จกตาแน่นอนแท้ 100% ครับที่ผมบอกว่าไม่ต้องไปดูก็คือว่ามันไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับเพราะว่ารถไมล์แค่ 40,000 กว่า นะครับแล้วคอยเนี่ยเป็นคอยเดิมจากโรงงานเห็นไหมครับปกติคอยเนี่ยจะต้องเปลี่ยนกันหมดแล้วนะครับทำไมแสนอัพเนี่ยเปลี่ยนกันหมดแล้วนะครับเป็นของเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับดูเม็ด อาร์คข้างในเนี่ยของเดิมจากโรงงานหมดเลยนะครับมาดูเสน่ห์ของคันนี้ก่อนท่อเนี่ยจะเป็นข้อท่อของเดิมจากโรงงานครับนี่เสน่ห์คันนี้เยอะมากๆนี่ครับรอย mark เห็นไหมตรงหมดเลยน็อตไม่ขยับนะครับเห็นไหมครับ พวก mark QC โรงงานของปั๊ม ABS อะไรเงี้ยครับยังอยู่ครบหมดพวกสายไฟอะไรเงี้ยครับรอยที่เขา mark สีก็คือรอยตรวจจาก QC โรงงานนะครับข้างในสวยมากนี่ฮะ แห้งๆนะครับอันนี้ฝุ่นเคอะหน่อยเพราะว่าผมเอาไปใช้งานนะครับ อันนี้ผมเอาไปใช้งานมานะเพราะว่ารถเป็นรถที่ขับดีมากนะครับ เครื่องคันนี้เป็นรถที่สะอาดมาอยู่แล้วนะครับห้องเครื่องไม่ได้ล้างนะครับห้องเครื่องผมไม่ได้ล้างเลยนะครับมาแบบนี้เลย ไม่ได้ service ห้องเครื่องไม่ได้ล้างห้องเครื่องนะครับ มาแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม เสน่ห์ของมันน็อต แท่นเครื่องยังมี mark อยู่เลยครับ นะครับนี่ ปลอกหัวโช้คเดิมจากโรงงานทั้งหมดครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดครับ นี่ที่ดูเลอะๆเนี่ยมันเป็นการแต้มจระบีมาจากโรงงานนะครับเพื่อกันสนิมของตัวรถที่โรงงานเขาเรียกเคลมเข้าไปนะครับ เป็นของเดิมจากโรงงานนะครับติ๊กเกอร์บาร์โค้ดต่างๆยังอยู่ครบหมดครับนี่ เบอร์น้ำยาแอร์ติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆยังอยู่ครบหมดจากโรงงานนะครับรถคันนี้ไม่เคยชนเลยนะครับเพราะว่าสีเดิมจากโรงงานทั้งคัน นี่ครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดครับ ตรงนี้จะเป็นที่เขาเรียกไปแต้ม แต้มจระบี แต้มจระบีเหลวนะครับของโรงงานที่เขาเรียกเข้าไปนะครับในการป้องกันสนิมของตัวรถนะครับ จะประมาณนี้นะครับใหม่ๆเลยนะครับรถใหม่ๆดีๆนี่เองนะครับแบตเตอรี่ดีนะครับใช้งานได้ดีเห็นไหมครับ ข้างในใหม่ๆเลย สวยมากใหม่กว่านี้ มันก็ไม่มีแล้วรุ่นนี้ ซื้อป้ายแดงก็ไม่มีขายแล้วนะครับ ซื้อป้ายแดงก็ไม่มีขายแล้ว อีกอย่างหนึ่งคันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ยางผมเปลี่ยนให้ใหม่เป็นยางที่ผมมีอยู่แล้วครับนะครับ ยางที่ลูกค้าเขาเปลี่ยนไปแล้วเขามาเปลี่ยนล้อแม็กอีกทีหนึ่งใน Civic FD นะครับ ผมก็เลยเอายางมาใส่คันนี้ซะเลยนะครับ คันนี้เป็นยางใหม่นะครับ แต่ปี 2024 ปลายปีแค่นั้นเอง ยางใหม่ๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆตัวรถคันนี้กันครับ ผมพามาดู fitting รอบตัวรถของรถคันนี้ครับ คันนี้ก็จะเป็น fitting เดิมทั้งหมดนะครับน็อตไม่ขยับนะครับ แต่ว่าจะมีริ้วรอยบ้างเป็นเรื่องปกติของการใช้งานของรถมือ2นะครับ แต่โดยรวมเนี่ยสภาพดีมากๆ ไม่ได้ใช้งานแบบหนักหน่วงนะครับ ด้านหน้าของCivic FD ตัว Minor Change ก็จะเป็นพวกกระจังหน้าที่เป็นโฉมใหม่ ไฟหน้าเป็นรมดำนะครับ ไฟหน้าเป็นรมดำแล้วก็แตกต่างกันออกไปก็คือในเรื่องของกันชนหน้านะครับ คันนี้ก็ไม่ได้ติดตั้งสเกิร์ตมา เป็นรถเพียวๆ ล้นๆนะครับ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นโรงงานเลย นะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะ SV ก็คือตัวท็อปสุดเลยในเครื่องของ 1,800 เป็นล้อแม็กลายนี้เลยนะครับ ตรงรุ่น โอเค เป็น Air Auto ด้วยนะครับ ออปชันของเขา เดี๋ยวผมพาไปดูรอบตัวรถกัน คันนี้รอบตัวรถเนี่ยจะเป็นสีเดิมนะครับ บางเดิมทั้งหมดนะครับ บางเดิมทั้งหมด แล้วอย่างหนึ่งรุ่นนี้นะครับ รุ่น Minor Change ก็จะเป็นตัวไฟท้ายแปดเหลี่ยมเรียบร้อยนะครับ ไฟท้ายแปดเหลี่ยมของโฉมนางฟ้า รุ่นก่อนหน้านี้ปี 2007 ปลายปี 2008 ก็ยังเป็นกลมอยู่ แต่คันนี้ปี 2011 ตัวท็อปด้วย มีสเกิร์ตหลังนะครับ มี wing หลังให้ด้วยนะครับ โทษที มีสปอยเลอร์หลังให้ด้วยที่ติดตั้งมาแล้วนะครับ จากโรงงาน เดิมๆโรงงานเป็นอย่างนี้เลยครับ สวยนะ รถดูมีเสน่ห์ครับ สีไม่มีคลื่นนะครับ เพราะว่าเป็นสีเดิมจากโรงงาน แต่ว่าผมขัดริ้วรอยให้นะครับ รอบๆตัวรถนะครับ รถไม่ค่อยจะได้จอดตากแดดด้วยนะครับ รถไม่ค่อยได้จอดตากแดดด้วย สีเดิมทั้งคันจากโรงงานครับ น็อตไม่เคยขยับ เสน่ห์คันนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะ ภายในสวยมากๆ รถจอดนานจนหากุญแจสำรองไม่เห็นเอาคิดดูเอานะครับ รถโอนเป็นชื่อผมแล้ว เห็นไหม มีถุงด้วยครับ ถุงตัวนี้ผมไม่ดึงออกนะ ให้ไปดึงกันเองนะครับ แล้วแต่ใครจะชอบเก็บไม่เก็บนะครับ มันก็ไม่ได้มีผลอะไรหรอกนะครับ แต่ภายในสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์นะครับ คันนี้ไมล์สวยนะครับ แล้วก็คอนโซลสวย รถไม่ได้จอดตากแดด อันนี้ผมบอกก่อนนะ รถไม่ได้จอดตากแดด ก็จะมีตำหนิอยู่แล้วนะครับ รถไมล์เกือบ 50,000 มีตำหนิอยู่แล้วครับนะครับ บานพับเดิมจากโรงงานเนี่ย เป็นแต้มจระบีเหลวเดิมจากโรงงานนะครับ นี่สติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ ของเดิมจากโรงงาน นี่เห็นไหมครับ ยังสวยอยู่เลยนะครับ ภายในสะอาดมากนี่ฮะ สะอาดตรงนี้จะเป็นแต้มจระบีเหลวจากโรงงานที่เขาเคลมให้ นะครับ อ่ะมาดูด้านหลัง นี่เห็นไหมครับ สีเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ ผมต้องดึงไหมมันแน่นนะ อ่ะนี่ ของเดิมจากโรงงานครับ เป็นอย่างเงี้ยทั้งคันนะครับ ทั้งคันไม่ต้องห่วงครับ การันตีได้เลยนะครับ ภายในสวยมากๆ การันตีได้เลยว่าเป็นแบบนี้ทั้งคัน เดี๋ยวผมจะให้ดูออปชันว่า ออปชันในรุ่นนี้มีอะไรบ้าง กระจกก็จะเป็นเลนส์ตัดแสงนะครับ กระจกเป็นเลนส์ตัดแสง ไฟท้ายก็เนี่ย fitting เห็นไหม fitting คมหมดเหมือนรถใหม่ดีๆนี่เอง ล้อแม็กก็จะเป็นคราบอากาศมีนิดเดียวครับ เพราะรถจอดนะครับ รถจอดนี่ เห็นไหมล้อแม็กสีสวยอยู่เลยนะครับ ที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ย ข้างในที่ตอนที่ผมไปเปลี่ยนยางใช่ไหม mark QC ยังอยู่เลยนะครับ ข้างในนะครับที่เขาตรวจออกจากโรงงาน มาดูด้านซ้ายของตัวรถครับนะครับนี่ fitting เดิม รถสวยมาก นะครับ รถสวยมากๆ เงาวิ้งเลยนะครับ สีดำเนี่ยล้างออกมาแล้วสวยนะครับ ก็จะมีตำหนิด้านหลังคาที่ไปจอดใต้ต้นไม้ นะครับ แต่จะเป็นสีเดิมจากโรงงานนี่ครับ แล้วก็จะมีลักยิ้มตรงนี้เหมือนมีลูกอะไรร่วงใส่นะครับ แค่นั้น นะครับ อ่ะมาดูด้านซ้ายของตัวรถครับเพจจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เพจ QC ยังอยู่นะรอยขีด นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกจระบีนะครับ ไม่เคยถอดนี่ ไม่ผุนะครับรถ ตรงนี้ของเดิมเดิมทั้งหมดนะครับ ภายในคอนโซลสวยมากๆ ผมบอกตรงๆนะ มาไม่ผิดหวังแน่นอน ภายในเนียนมากนะครับ แล้วก็หนังเนี่ยคือตามอายุนะครับ Honda มีทุกคัน ถ้าเป็นหนังแท้จากโรงงานนะ มันจะเหลืองตามข้อศอกเนี่ยครับ เหลืองตามคราบเหงื่อนะครับ แค่นั้นนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ถ้าหนังเดิมจากโรงงานนะ นี่ ประตูสวยนะครับ ประตูเนียนๆร่องรอยการใช้งานน้อยมากดูนะครับ ปกติจะลอกหมดแล้วนะ ปกติจะลอกหมดแล้ว นี่ ทั้ง 4 บานเลยนะครับ สวยทั้ง 4 บาน ปกติก็จะลอกหมดแล้ว เห็นไหม แต่คันนี้สวยจัดเลย นี่ เบาะข้างในนะครับ ข้างหลัง เป็นหนังเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ สวยแบบตะโกนคันนี้ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเสน่ห์อีกตรงหนึ่ง ช่องยางอะไหล่ด้านหลังนะครับ ก่อนที่ผมจะพาไปเจาะลึกด้านในอีกทีหนึ่งไปดูช่องยางอะไหล่กัน เรามาดูช่องยางอะไหล่ด้านหลังครับนี่ครับ เม็ดสปอตเดิมจากโรงงานรอยพับเดิมจากโรงงาน ด้านขวาก็เม็ดสปอตเดิมจากโรงงานสติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ ด้านหลังช่องยางอะไหล่นี่ถุง Honda ยังอยู่เห็นไหมครับ Honda สุราษฎร์ยังอยู่นะ แต่รถใช้ที่กรุงเทพนะครับ รถจอดที่กรุงเทพนะครับ นี่ครับ ช่องยางอะไหล่อุปกรณ์ยังอยู่ครบครับ แล้วก็ยางอะไหล่ ดูนะครับ อยากให้ดูเหลือเกิน ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นครับนะครับ ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นเลย แล้วก็สะอาดมากครับ ข้างในสะอาดมากนี่ครับรอย mark QC รถใหม่ๆดีๆนี่เองครับ เก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บกันละกันนะครับรถใหม่ดีๆนี่เอง นี่ครับพรมเดิมจากโรงงานเห็นไหมครับ ผมตั้งใจรอเพื่อรถคันนี้แหละครับนะครับ ผมตั้งใจรอเพื่อรถคันนี้แหละ กว่าที่จะได้มา FC ส่งให้มาดูว่าไปดูรถให้หน่อย อยากจะขายรถรถไม่ได้ใช้เลยเนี่ยครับ ปกติ Honda ใช่ไหมครับตรงนี้จะเป็นสนิมหมดแล้ว ท่อปลายท่อยังสวยอยู่เลยนะครับเพราะว่า Honda เนี่ยปกติเนี่ย สตาร์ทรถปุ๊บน้ำไอ้น้ำมันจะออกใช่ไหมครับเพราะว่าเครื่องมันดีไง นะครับความชื้นของตัวเครื่องได้ นะครับแต่คันนี้เหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานมันก็เลยไม่มีสนิมเลยนะครับตัวท่อ นี่ครับสีเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับภาษี69ครับตอนแรกภาษี66รถจอดตั้งแต่ปี66แล้วผมก็มาต่อเป็น69ต่อภาษีอีก2ปี3ปีนะครับต่อภาษีให้อีก3ปีดีไม่ขาดเกินนะครับ เพราะว่าเจ้าของไม่ได้ใช้เลยขาดตั้งแต่ปี66ระบบไฟฟ้าก็รถใหม่ดีๆนี่เองครับแต่ว่าผมขอให้ดูความเนียนนะครับไปดูภายในกันโอเคครับมาดูภายในกันนะครับภายในคันนี้คอนโซลสวยมากให้ดูนะครับ ดูภายในนะคันนี้ไมล์ตอนนี้นะครับ 48,711 กิโลนะครับตอนนี้ไมล์ 48,711 กิโล น้ำมันก็ต้องเติมแล้วล่ะนะครับเพราะว่าผมขับเลาะอยู่อ่ะนี่เห็นไหม ปกติจะมีริ้วรอยใช่ไหมคันนี้ยังไม่มีเลยนะครับ เห็นไหมครับประตูสวยมาก ไม่มีริ้วรอยเลยนะฟิล์มเป็นของ 3M นะครับติดฟิล์ม 3M พวงมาลัยสวยมากเห็นไหมครับพวงมาลัยยังด้านอยู่เลยนะครับ นี่หนังสวยไม่มีขาดนะครับคันนี้ออปชันก็จะเป็น Air Auto นะครับถ้ามียิ่งกว่านี้ก็จะเป็นจอมันไม่ได้ใช้หรอก Navigator มันต่างกันแค่จออย่างเดียว นะครับตรงนี้รอยตั้งพระนะครับตรงนี้รอยตั้งพระนิดนึงนะครับมีบ้าง แล้วก็ book service นะครับอยู่ที่นี่แต่กุญแจนี่แหละ หาไม่เจอ กุญแจหาไม่เจอก็เลยมีมาให้ดอกเดียว เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ book service ครบนะครับ book รับประกันในตัวรถอะไรเงี้ยครับโค้ดวิทยุ อ่ะยังอยู่ครบ นะครับจะประมาณนี้ ผมโดนภาษีไป นี่ อันนี้ภาษีที่ผมโดนไปเห็นไหมครับ เห็นไหม ออกที่เขตอำเภอหล่มสักนี่ครับ โอเคไม่ได้โกหกกันนะครับผมโดนภาษีไปอีก เพราะรถจอดไม่ได้ใช้เลยแต่รถจอดในร่มตลอดมันดูสวยดูสะอาดเนียนตามากนะครับดูบอกก่อน รถใหม่ดีๆนี่แหละครับนะครับนี่ รถใหม่ดีๆนี่แหละครับ นี่แอร์ออโต้นะครับตรงนี้ชอบลอกนะครับแต่ยังสวยอยู่เลย ปรับอุณหภูมิได้ ไม่อยากจะทำอะไรมันแรงเลยอะสภาพเก่าเก็บรถมีน้อยมากๆโอเคสำหรับคันนี้ก็จะมาพร้อมกับ Airbag นะครับมี Airbag มาให้นะครับด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็จะมี Cruise Control ให้นะครับในรุ่นท็อป นะครับนี่กดก็จะติดเห็นไหมครับ มี cruise control ให้ แล้วก็กระจกพับไฟฟ้านะครับนี่ รถใหม่ดีๆนี่เอง มอเตอร์ยังไม่มีหอนดังไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่สวยเลยนะครับ ตรงนี้ก็สวยเลยฝ้าเพดานสวยนะครับ สวยมาก ก็จะมีคราบกาแฟนะครับ มีบ้างนะครับ นี่ สวยมากๆ เสียดายไปแกะถุงทำไมไม่รู้ ตรงเนี้ย อ่ะ นี่ สภาพก็1ใน100อีกอะนะครับ มันสวยมากๆคันนี้ เนี่ย ช่วงล่างแน่นบึกเลยนะครับ ยางใหม่ ยางใหม่ด้วย นี่ เห็นไหมครับ ภายในสวยมาก ยางใหม่ด้วย ร่องรอยการใช้งานน้อยมากนะครับ นี่แหละ ผมแปลกใจตรงถุงนี่แหละ ถุงยังอยู่เลยอะดึงออกไม่หมด อ่ะโอเค คันนี้สวยมากนะครับนี่ เห็นไหมเนียนมาก ดูเกียร์ครับ ดูช่องเกียร์ยังไม่ลอกเลยนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยพลาสติก เนื้อพลาสติกคมนะครับ คมมาก นี่ คมเหมือนใช้งานน้อยมาก สวยเลยอะเนี่ยยังด้านๆอยู่เลยพลาสติกยังคมอยู่เลย ถือว่ารถสวยมากๆเลยนะครับคันนี้ไมล์ยังสวยอยู่เลยนี่ฮะริ้วรอยการใช้งานน้อยมากๆนะครับอ่ะโอเคคันนี้ ผ่านแน่นอนนะครับ กระจกไม่ต้องพูดถึงครับ กระจก Honda ทุกบาน กระจกเดิมติดรถทุกบาน รถคันนี้ไม่เคยทำสีเลยนะครับ ไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวเลย รถสวยมากๆครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Honda Civic FD คันนี้ครับ คันนี้ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.8 อย่างที่ผมบอกนะครับท็อปกว่านี้ก็จะเป็นตัว Navigator ซึ่งมันไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ แต่ว่ามันมีจอเข้ามาแค่นั้นเอง แต่เดี๋ยวนี้เขาสามารถติดจอกันได้หมดแล้วนะครับ มันไม่ได้ต่างออปชันอะไรกันเลยนะครับ คันนี้ผมขายอยู่ที่ 249,000 บาทครับ รถสวยแท้แน่นอน ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับรถยนต์คันนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง 168 Channel ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมฝากรถสวยๆคันนี้ไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ